เออ
เมื่อช่วงประมาณเที่ยงยี่สิบ
เนี่ย
นาทีที่ผ่านมานี่ล่าสุดนี้มีข่าวว่าคุณเศรษฐาทวีสินนะคะขับรถประจำตำแหน่งนะ
ใช่ ครับ คันคันคันเมื่อสักครู่นี้ที่เรารายงานไปเนี่ยฮะเล็กซัสทะเบียนสามสิบเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะไปที่บ้านจันทร์ส่องหล้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
เข้าพบกับนะฮะคุณทักษิณชินวัตรคันนี้เลยที่เมื่อกี้เราให้ดูนะทะเบียนผิด
ค่ะสีบรอนซ์เงินนะคะ
ครับนี่
ก็เลี้ยวเข้ามาในซอยจรัญสนิทวงศ์หกสิบเก้านะคะเข้ามาตอนประมาณ สิบสองนาฬิกายี่สิบนาที
นี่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 ท่านเปิดกระจกทักทายสื่อมวลชนด้วย
อ่า
นะครับ
น่าจะเป็นท่านแรกที่เลี้ยวเข้ามาแล้วเปิดกระจกทักทายแบบนี้ <laughs> จากก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีใครติดตามกันเนี่ยตั้งแต่ว่าบุคคลสำคัญนะคะก็คือ
อืม
สมเด็จฮุนเซนเนี่ยเข้ามาเยี่ยม
เออเนาะ ครับ
นี่ถือว่าเป็นวันที่เจ็ดแล้วนะคะของการพักโทษของคุณทักษิณนะ
อื
ค่ะที่บ้านพักจันทร์ส่องหล้า
มนะฮะ ก็ต้องถือว่า
คุณปากมลเนตรก็ติดอยู่ที่หน้าบ้านจันทร์ส่องหล้าเนี่ยเกาะติดบรรยากาศอยู่นะคะ
ใช่ก็ถือว่าเป็นเป็นบุคคล ถ้าพูดถึงในการเมืองไทยคนแรกนะนะฮะที่ได้เข้าไปเหมือนกับไปเยี่ยมนะไปเยี่ยมกันนะฮะหลังจากที่ออกมาในช่วงสัปดาห์ที่แล้วว่าอาทิตย์ที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็เดี๋ยวรอรอดูกันแหละว่าวันนี้เข้ามามีการพูดคุย
ถ้ามี
คุณทักษิณจะมีการฝากอะไรนโยบายอะไรอย่างไรเนาะ
ค่ะ
ให้กับคุณเศรษฐาอะไรยังไงหรือไม่หรือเป็นการเยี่ยมกันปกติ
แต่ว่าคุณ อ่าเดี๋ยวรอเผื่อว่าจะมีการให้สัมภาษณ์ของท่านนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินนะคะ
ครับ